สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
มาเบิ้งหนองป่าที่ว่าเขาอืมยังก็สู่ปีที่แล้วสามบ่อนี่ล่ะเบิ้ง หนึ่งบ่ออยู่นี่เนาะ
อืม
หูหัวจะเริ่มโผล่หน่อยหนึงบ่รู้ว่ายังจะสูบได้บ่แล้วกระทุ่งนะที่ว่าแปดไร่ที่ว่าเขาเว้าปีที่แล้วเขาสูบสูบแปดไร่ที่เนาะเขาว่าน่ะเนาะ
แมน
นะตรงนะแปดไร่หันนะคะที่เขาจะสูบหนองง่ายที่สุดเลยแปดไร่พุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นแปดเสริงว่าบ่เป็นหนองดอกเป็นไร่นา
เป็นไงนะ
ยังก็เพิ่นเอิ้นไร่นาลูปเนาะ ฮะละแปดไร่ละกะตรงนี้อีกสี่ไร่เนี่ยพี่น้อง
สูบบกแล้ว
หนองหนึ่งหนองหนึ่งน่ะแปดไร่สี่ไร่แล้วก็ปีที่แล้วเขาก็เอาบุ้งนี่พร้อมนะค่ะแต่ว่าปีนี้ก็คือสิบ่ได้เอาดอกเนี่ยเพิ่นสิสูบเองเนาะก็สิเอาบุ้งนี่บุ้งนี่ เอาเอามานี่เขาสูบจากบุ้ง
สอง
หนึ่งสองสามสี่
นี่สามอันนี้ยังผูกไม่ได้
ห้า ห้าบุ้งปีที่แล้วแต่ว่าสูบจนฮอดเดือนเมษาพุ่นละมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องเบิ่งดู โอ้โห นี่ก่อไผ่ก่อหนึ่งอยู่นี่เขียวดีดีพี่น้อง มาเบิ่ง
ผู้ใดคือบ่มาเกี่ยวใหญ่หัวเนี่ย
เอาเขาจะขอไปใส่บัดเนี่ย
นี่
เบิ่ง
ไปครับ
ก่อไผ่ก่อนี่เขียวดีดีเด้อ แต่มีไปแต่น้ำไม่ออกอยู่แต่ว่าหาทางเขายังบ่พอค่ะ
นี่ลุ่มหมดแล้ว
ลงไปรูปนี่ลงไปได้เพราะนั่น นี่ก็ โอ้ยจะไปจังไดนี่ยังมาหกแท้ หายังก็ เบิ่งคนที่ตกน้ำไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวซองมันกันเด้อ
สองครับ
ดูปุ่นน่ะ
เนี่ยนำแก็บนี่
เอ้าคนว่ามีคนเอ๋โอ้ย
มุนไปมุนไป
โอ้งามอยู่ตัวเนี่ย
ไปครับ
ได้เก่งอยู่ด้วยเนี่ย อืม
อืม
น่ะน่ะ งามงามกำลังออกเนาะ
เรียกเนาะโอ้หลายหน่อยดิ
โอ้มันเหงาล่ะซื่อๆเด้อนี่เด้อแต่ว่าเขาต้องได้ก่อเอาเด้อพี่น้อง นี่ค่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่เห็นไหม ไปต้มไปต้มไปต้ม หมาหนองละไม่ต้องให้หมาปี มันต้องได้แนวกลับบ้าน พูดอ่ะ
นี่นอหนึ่ง
นี่ล่ะคันมันว่ามีก่อนน่าจะได้กินอยู่ได้ก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งเห็นให้งามเห็นปะ
งาม อืมนี่
พูดอ่ะ พูดอ่ะ งามงาม
พูดอีกเลย
พูดเห็นปะพูดอ่ะ
ไหนอีก
สามสี่เนาะพูดอ่ะ
ไหนหมุนไป
อืม ขายอยู่ต้นอันนี้เพิ่นบ่กับบ่หยาบหรอก เขาก็บุกไปได้อยู่ เตรียมก็บ่ได้เอามา
อุปกรณ์ก็ไม่ได้มาติ
มันเขียวดีมันเขียวดีกับเบิ้งไงเนาะไหม พอที่เขียวกับมีนอเลย โอ้สวยอยู่ดิน่ะ เบิ้ง เออ โอ้
จริงเนาะ
นอนี่ก็งามอยู่ ซุ้มเป็นนอยาวกัน
นอยาวงาม
นอยาวก็งามอยู่ดิมันไม่ได้ขืนครับอืม อืม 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 พูดนะ
นี่โอ้งาม
นี่น้องสั่นกันนี้นะ โอ้ตาย อืม เฮ้ มันก็จะเอาน้องยาวไป ว่าต้อง เอาก่อน นี่ก็สิ มันลุกขึ้นมาได้เออ ใส่วิซาโตได้ปะ คือจังโตรีบ
ต้น ถ้าตัวรีบอ่ะ
ใส่วิซาโตรีบก็ได้ปะ ปึ๊บ ไป
ถึงแล้วถึงแล้ว
อืม นี่ สองเนาะ
ข้างในอ่ะถึงมั้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วถึงแล้วอีกเออถึง
อืม
อีกหน่อยหนึ่งหน่อยไง
น้อยไงน้อยหนึ่งอยู่ โอ้ในสุดของเขาได้อีหลี
ไม่มีพลาด
กับน้ำไผ่หรือว่าย่านกันเลยเนาะ
อืม มึงพี่น้องงาม ได้น้องงามพุ่น
เดี๋ยวจะพาไปย้อนหน่อยเพิ่งแต่ละก่อแต่ละก่อเด้อ
นะครับ
อยู่ในนี่มีแต่ก่อมีก่อเดียวอยู่
มีก่อเดียวไป
กลางป่าเขียวดีดี แต่ว่าน้ำพงต้นสิบก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนาะเก็ดเนาะครับไป
เนาะ
หมุนระวังหัวนะต้องตำ ตำอีกตำอีก อืม
พี่น้องมึงน้องใหม่ด้วย งามงาม
ไปครับ
นี่ดิ
ขาดแล้วเนี่ย
โอ้มันบ่
อืม
มาป้านเราสบายจัง
มันขาดเลยที่มันคืบนึงปั้นเอาปีนึงกับปั้นเอา
โอ้นี่เด้พี่น้องนี่ละเนี่ย หนึ่งสองที่บ่ได้สูบเป็นพักว่าซั่น
บ่มันไหลมาหากันหมดเด้
บ่
อืมเอามาสองเครื่องรถ
การเป็นพักสิละเฮากระสูบออกสวยแต่ละพักแต่ละพักบ่ นี่ล่ะพี่น้องอันนี้ก็บ่แม่นสีไรที่ปีนี้น่ะสามารถได้สูบหมดเนี่ย พูดน่ะ โอ้
ไป
สิลุยรถบ่เนี่ย
เดี๋ยวรถแล้วนี่ บ่โดนตื้นๆนี่
นี่พี่น้องน้องแปดไร่นี่ค่ะเริ่มตะหนีแล้วค่ะที่เฮาสู่ปีที่แล้วเห็นปะสุดพูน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 พี่น้องพูนสุดพูนค่ะแปดไร่เนี่ย นี่ละสาวเสริมสิมาบุกกับพี่น้องเนี่ยค่ะมามอนี่ละสี่หามือไปนี่ละเด้อค่ะ
เอ
สองก่อนี่มีสองนออยู่ด้วยนี่มีเสียบอยู่ในหญ้านี่มีอีกบุนี่ อืมสองนอตื้มกันค่ะ
ไปครับ
คุณนายสิพาขามน้ำไปเอาพุ่น ขามน้องปลานี่แหละ
มาหัวนดได้มีดละ
อืม อืม สิขามน้ำไปเอาน้องใหม่กันเด้อพี่น้อง แต่เสริมว่ามีอยู่เนี่ยคันบ่มีผู้ใดขามไปเอาก้อนเนาะเขียวดีดี อืม อืมอยากได้หลายๆนี่นี่แหละคันคือทุกปีถ้าเสริมไปหานะได้ยังสิล่ะพี่น้อง ปีนี้มันหันบ่มีเนี่ย ปีนี้อันก่อไผ่บ่มีบ่แม่นหน่อไม้บ่มีดิเห็นบ้านน่ะแต่นี่โน้นนี่เพิ่นก็ยังต่ำออกมาละ
เธอไปเบิ่งก่อนหน้าเธอมี
อืม
ถ้าเพิ่นเผาคือเธอมันเป็นนั่น
หน่อไม้ไฟติ
น้ำไม้ไฟไป เดี๋ยวฮ้อนจะบืดกันแล้วไปครับ
พี่น้องเบิ่งคนที่ตกน้ำเด้อบัดนี้เด้อ ตกคันนะ ย่างผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเด้อ
ตรงตรงตรง พูดมันเขียวดีท่าน เดี๋ยวจะพากันข้ามไปครับ
จ๋า
ตรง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 
หนึ่งพระนาม ถึงกันนะ กันนะตรงบ่ล่ะบอกให้เลยตรง
นะตรงอยู่แต่เขาเธออยู่ตรงมา ไปครับไป
เหลือแล้ว
สุดแล้วครับ
ตรงนี้มันต้อง
ไป
มาตามหอยสุดๆครับท่าน เราก็เลิก เออมาเอาน้ำใหม่ไฟอยู่ใส่ตามออกอยู่
ไม่มี
ซาก ซากกับว่าเหลือ แต่ว่าอันนี้มีพอเหาะอยู่ที่บ้านไหนนึง
เราเบิ่งพูดดิเขียวไกลกว่าอยู่
พูด กอนั่นเขียวดี
ไป
เดี๋ยวก่อนนี่ก็
โอ้
แต่ว่ามีหอยคนมาเด้อ เหลือไม่เอ่ย แต่ว่าเขียวดีมากเลยนะหาทางเข้าก่อน พี่น้องอายุน้องอายุยังไม่มีผู้ใดมาเอาเอาฝากเนี่ย
เห็น มาครับ มีมั้ย
มีอยู่มีอยู่โอ้ย
มาครับ
ยังยังไม่เหลือตัดต่อกัน
หนองงามเลย
โอ้ยผลน้อยหางผลกับมีพัน มีหลายน้อยอยู่ ไม่แก่แน่นอนแหละ นี่
นี่ครับ
นี่
หนึ่งหนอ เดี๋ยวพี่น้องนะ
งามงาม อืม นั่นแหละคันมีก่อเราก็ได้หาอยู่ตรงนั้น มันมีก่อ เนี่ยโอ
นี่ครับผ้ม
สวยเลย เกี่ยนอตามนอเดียวนี่ เอาเยอะ ลังเป็นตะเสียบ ตะเปาะอยู่ อืม
นี่ครับไป มันนี่งามด้วย
อืม
นี่
ค่ะ
นี่นอหนึ่ง
น้ำงาม นอนนี่ก็ได้เห็นบ้าง อืมนอนลุ่มเด่น
นี่ครับ จะพูดดีกว่า
เนี่ย อืม อืม นอนสั่น อืม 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 ขานอกกระสะ
ครับ ขามน้ำมาโอ้งาม
งามอยู่คุณพี่น้อง
นี่ครับ
ไปเบิ่งก่อนนั่นกัน มา
เราไปนี่แล้ว
อืมตอนนี้ก็สิออกขึ้นอย่างนี้ใบงามอยู่
ไปครับ
อืม
อืม คุ้มอยู่เนาะ
อืมอยู่ มาใหม่ขอ งามนะ
ไป
มันจะได้เก่งละ อะไรตรงเนี้ย แล้วเราจะเข้าทางนี้ บอกทางนี้ว่าก็ว่าใส่บ่มีทางเข้า
พุ่นมันมีทางหนึ่งอีกทางหนึ่ง
สู่หูนั่นบ่ได้โอ๊ย
ไป โอ้งามอยู่เห็นดีถึงละ เห็นกำลังทางขึ้นกลางกว่า
ใส่
พุ่น น้องงาม
นี่ใส่เด่น
แค่หมุนเข้าไป
มันมีหูดิ มันมีคนมาหา
จ่อเข้าไปให้หวานแล้วครับ เห็นไหม
เห็นได้แล้ว เบิดออกมาพี่ต้น
อ้อมกลัวไป ได้แล้วไหม คนอยู่กลางมันกับพี่น้อง
เอาอึ๊บ
หนึ่ง
หาต่ออีกขึ้นบ่
นอกพี่ครับ
อยู่กลางโพด เอาเธอได้อยู่ถึงบ้านนอนนั่นน่ะ
มาถึงเดี๋ยวเขี้ยวแล้ว แล้วออกข้างนี้เล็ด
อืม
ได้สองแล้วครับ
มาเบิ่ง ตื่นกัน หกมันบ่มีผู้ใดมาเอาเด้ ต้องเอาแนวกวาดมาพร้อม เวลามาหาหน่อไม้จังซี่ ส่วนหลายบางทีเพิ่นก็บ่ออกจากนอนนะ
ไป
เพิ่นออกเป็นแหนงนะ
ไม่ใช่ โอ้หนึ่งสอง
สามละไปทางนั้นน่ะต้องข้ามไปทางนั้นนะบัม
ไปครับนี่เลยขอบคุณนี่ หนึ่งตามกันนะ
หนึ่งนอ สองนอ สามนอมันจะไปทางนั้น สามแล้ว อืม
อืมสี่นะครับ
สี่นออยู่แล้ว สี่นอมาทางเฮาอยู่ หนึ่งสองสาม
เอาเลย
สี่ นี่จะมีนอหนึ่งไปทางนั้น อืม อืม งามงาม
หนึ่ง
เนี่ยมันนอบ่เนี่ย โอ้ยมีต่อเพิ่น
พุ่นเอาทางพุ่น
มันมีกัน มีสามนอ
นอนนี่นอนงาม ถึงแล้ว
เห็นแล้วพี่น้องเห็นปะ
เห็นแล้วถึงแล้วอ๋อนี่
อืม มันอีกนอนหนึ่ง
อยู่ไหน
ต้องแงะไปอีก
ถึง
นี่ป่ะ
ถึงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
มันโต
อืมถึงแล้วปลายดินแล้ว
อืม ถึงแล้ว มันโตกระจบ พอกันนิดเดียวสามนองามงาม
นี่ครับ
งามเลยเห็นปะ คุณนะ
ไป
ดูค่ะ สอน เก่งแสบได้น้องใหม่กระสะ พามาหาน้องใหม่
สดๆนี่ครับ
พามาเบิ้งหนองอันใดมาหาน้องใหม่เสยเนาะ เอาสะดุ้งมาย่างดี บัดเห็นน้องใหม่สองนอนนั่นแหละโตอยู่อ่ะ เห็นเห็นน้องใหม่ปะได้อยู่
ไปเอา
เด้ได้เก่งแล้ว นี่มะ
ยังอีกเหรอ
เขียวๆนี่นะ
ผักแหกของ
กินได้เลยเนี่ยพี่น้องเนี่ยมาเบิ้งแม่ รสชาติก็จะคล้ายๆผักตั้งโอนล่ะ เห็นปะเนี่ย แมนเมื่อเนี่ยเต็มป่าอยู่เนี่ยสาวเฉิมก็ยังเคยกินอยู่ยุคสาวเฉิมก็ยังทันอยู่ ผักธรรมชาติเพิ่นก็เสียต้นนั้นอ่อนไปเก่งใส่ป่าเนาะพี่น้องเนาะกระเสียมหอมคือผักตั้งโอได้เนี่ยเห็นปะ ผักแหกของ
ไป
ผักแหกของ อาจจะเกิดผักแหกของคือ น้ำบกจากของล่ะต้นนี้เกิดเป็นต้นแรก เพิ่นก็เลยเอิ้นว่า
แลกของ
แหก แหกของ
ไป
แหกก็หมายถึงว่าประเดิมเนี่ย ประเดิมของ
มากลับขึ้นครับ
คืนแล้วอีกพี่น้อง
ไป อ่าพี่น้อง
อยู่นี่ที่จริงดอนนี่นะพี่น้องก่อไผ่หลายอยู่เพิ่นจะเฮ็ดน้ำหมดแล้วเนาะเด้ไปต้มหนึ่งอยู่ค่ะสิบก็นออยู่ดิ เกือบสาวพุ่นล่ะผมดู แกงบางใหญ่พุ่นละเนี่ยน้องมาหยามนี่เนาะค่ะเขามีก่อก็ได้เก็บอยู่เพราะว่ามีน้ำอยู่เลยค่ะประเทศน้ำปังแต่ว่านี่ส่วนหลายก่อไผ่บ่มีหมดละแต่ก่อนพี่น้องจะเห็นตั้งคูนเต็มไปหมดพุ่นละเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยค่ะเมื่อเกินเดือนนี้เดี๋ยวสิพามาลุยหนองแปดไร่เนี่ยค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
เสมาพี่น้องนะคะ